สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด twenty twenty-five นะคะ Hello everyone, welcome to twenty twenty-five นะคะ ค่ะยินดีต้อนรับสู่ Pete&Da เกษียณในนิวซีแลนด์นะคะ Welcome to our channel everyone ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เราจะพาทุกท่านนะคะไปชมนะคะ บรรยากาศนะคะคืนข้ามปีนะคะที่นิวซีแลนด์นะคะ รับชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
Toilet ตรง นี้เลย
Yeah, they have them down this area. It's quite good, isn't it?
อ๋อนี่ darling, they just take out now when that or they have already when we walk.
Oh, no, the chairs are already here.
อ๋อ Dominion
Outside this one, this is Tandoor Indian Eatery.
Domino
Oh, and Domino's.
Domino
Oh, Domino's Pizza.
อ่า
Oh, yeah. That just opened, did it? Was that open before?
You don't see.
Oh, no. Yeah, Domino's. Domino's.
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นนะคะอาหารนะคะสตรีทฟู้ดต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Fish and Chip นะคะ หรือว่าเบอร์เกอร์นะคะ ไก่ทอดนะคะ เคบับอะไรประมาณนี้นะคะ พิซซ่าอะไรอย่างนี้นะคะ มีหลากหลายนะคะสำหรับท่านที่มานะคะ รอเขาดาวนะคะที่เมืองเอ่อที่ใจกลางเมืองนะคะ ก็จะมีเป็นอาหารกลุ่มนี้นะคะ มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ถัดไปก็จะมีร้านอาหารด้วยนะคะ
Now, what about that?
ใช่
We can go in there.
Have a look.
Come on, look. See there, they've got them up there. They got all sorts, eh?
อ่าชามเบ้อเร่อ
Big bowl.
ชามใหญ่มาก ข้าวซอยนะคะ ข้าวซอย โอ้กินข้าวซอยที่นิวซีแลนด์
Mmm. Mmm.
เชียร์ Happy New Year
Happy New Year.
<laughs> Happy New Year ค่ะทุกคน
Ooh, got the right one.
There's a lot of people here. Huh?
อืม
There is a lot of people here, babe.
ใส่บาตรแล้ว
Actually, I know it's nearly finished, but there is a lot of people.
อืม ใส่บาตรแล้วไม่ทัน
Yes, I know. <laughs> Yeah, it's still going on.
ใช่ไหม ท่านทูต สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
Happy New Year
Happy New Year.
สบายดีนะคะ ค่ะ สบายดีค่ะ มาไม่ทันใส่บาตร นี่ดาดี
Huh? You see, you saw about there.
เออ เนี่ย ตรงเนี้ย
Over there, babe.
ฮะ
Nah. Over there too, look. And over here.
ฝังลูกนิมิต อืม ร่วมพระป่าสร้างอยู่ เราก็ร่วมด้วยห้าเหรียญ <laughs> เราก็ทำไปห้าเหรียญ <laughs> พระป่าใช่ไหมคะ สร้างโบสถ์ไป <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำตรงนี้
Is that like a calendar?
ค่ะ ตอนนี้ที่วัดที่นิวซีแลนด์นะคะ ก็กำลังก่อสร้างโบสถ์นะคะ แล้วก็จะเห็นนะคะ เป็นบรรยากาศนะคะ ของคนไทยนะคะ มาวัดนะคะ ก็ร่วมทำบุญนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำบุญนะคะ อ่า ลูกนิมิตนะคะ แล้วก็ทำสังฆทานนะคะ ท่านใดที่อยู่นิวซีแลนด์นะคะ มีโอกาสมาที่เมืองโอ๊กแลนด์นะคะ อย่าลืมนะคะ แวะมาที่วัดยานประทีปนะคะ เพราะว่า อ่า กำลังนะคะ ต้องการกำลังทรัพย์นะคะ ในการก่อสร้างนะคะ ก่อสร้างโบสถ์นะคะ หลังจากทำบุญแล้วนะคะ เราก็มาที่โรงทานนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเรามาสายนะ จริงๆเขามีโรงทานนะคะ มีอาหารเยอะเลยนะคะ แต่ว่าเรามาสายนะคะ เราก็เลยนะคะ ได้มาชิมนะคะ อันนี้เลยนะคะ ขนมจีนรสชาติอร่อยมากขอบอกนะคะ
ขนมจีน
What's in there?
ขนมจีน
Oh, ขนมจีน huh?
ช้อน
What do you want? Spoon and fork?
Yeah, fork and spoon.
I have the same, huh?
Any.
Yeah. Smaller one. Maybe that one. Smaller one.
มีน้ำยาหม้อใหญ่ อร่อยมาก เผ็ดนิดๆแต่กำลังดีค่ะ อร่อยมากขอบคุณค่ะ ยึดวันใช่ไหม
In here. I think it is, isn't it?
ใช่
Yeah, they are.
ดีปั๊บ
Cooking over the back.
ยึดวัน นี่ไง Donation นี่นะคะทำสร้างโบสถ์ซื้อปลาต้องโกสร้างโบสถ์ใช่ไหม นี่นะคะ ขายปลาต้องโก อ๋อมีขนมครกด้วย สั่งหม้อมาเองเลยเหรอคะ
คะ
เอาอ่าสั่งหม้อมาจากไทยเลยใช่ไหม
เอามาจากไทยค่ะ
อืม
เอาเปล่ายังไงมาจากไทย เอาของคนนี้
เดี๋ยวนับใหม่ สวัสดีค่ะ Happy New Year
ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับนะคะบรรยากาศนะคะคืนข้ามปีแล้วก็นะคะวันขึ้นปีใหม่นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ twenty twenty-five นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะคะขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะคลิปนี้ไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ Thank everyone for watching. Bye bye. Happy New Year everyone. สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีปีใหม่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ